ต่อไปนะคะก็จะขออนุญาตแนะนำท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้ร่วมเดินทางมาเป็นเกียรติในวันนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณตาคุณยายค่ะ ที่ได้ร่วมเดินทางมาพร้อมกับผู้ บารมีของท่านค่ะ คุณแม่พิรดาคำภูค่ะ ไปไซกับไปน้ำกันนะคะ เอฟอีเลิงค่ะ ค่ะ ค่ะพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านที่ว่าหมู่ที่6ค่ะ ค่ะท่านต่อมาค่ะพ่อสิทธิชัยเขียนโทสารค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหินตั้งนะคะนี่แหละค่ะ ค่ะท่าน ต่อมา
Check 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 หนึ่งสองสามสี่
ค่ะดร. วนิดาเขจร
check check check
และผอ.โรงเรียนบ้านหินตั้งหนองอีเลิงค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า check check
เยี่ยมหน่อยลูกๆ
เพิ่ม gain นะ Hello hello test one two
ผอ. ในดวงใจ ของลูกๆผอ.คนเก่งค่ะคุณพ่อนาวาลือภูเขียวค่ะพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหินฮาวหมู่ที่คุณพี่ชัยวัฒน์นะคะชัยวัฒน์สวัสดิ์
ทดสอบ ทดสอบ test one two two ทดสอบ test one two two two
ทาบ้านเขาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนพ้องหมู่ที่10คุณพ่อแสงกิจใบ
two อ่ะ ลง
ค่ะพ่อที่ปรึกษา
two two two
กรรมการของหินตะบ้านหินตั้งของเรา คุณพ่อณ
test one two two
รงค์ชานนท์ค่ะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้าน โนนพ้องหมู่ที่2ค่ะพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสำโรงหมู่ที่ทองสุขยิติบันค่ะ กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนหินต่างหนองอีเลิงคือกันค่ะ คุณพ่ออรุณดวงมุลีค่ะ กรรมการคือกันนะคะ
ทดสอบ test one two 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 two
ทั่ว ค่ะ FC ลูกๆโรงเรียนหินตั้งหนองอีเลิงป้าป๋าโอเล่ยอเกนเส้นอีกท่านหนึ่งค่ะ
เลิก ไมค์ลาย 20 ไมค์ลาย 22
ค่ะ ฝั่งนี้คุณครูราศีเศรษฐการคุณครูโรงเรียนบ้านหินตั้งหนองอีเลิง
ฮัลโหล ฮัลโหล ไมค์ลาย 22 เช็คฮัลโหล เล
ค่ะ
test ฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
คุณพ่อสุเนศแดงไกแก้วขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
ลาย 23 test หนึ่งสอง
ค่ะก็
ลาย 22ลาย 22
เป็นถือว่าเป็นแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ วันนี้มาอีหยังเซิร์นเพิ่นมาเฮ็ดหยังนะคะ
ลาย 22หนึ่งสองสามสี่ห้า test test
ในมือนี้เซิร์นเพิ่นมาเพื่อที่จะเป็นเกียรติให้กับลูกกับหลานเฮา
ทดสอบ เช็คเช็ค เช็ค ลาย 20
อ่ะ กินด้วย
คณะครูโรงเรียนหินตั้งหนองอีเลิงทุกท่านนะคะ
เรียน นายสุรักษ์แก้วดวงตา นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโนนค้องกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง10หมู่บ้าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะดำเนินงานกิจกรรม และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นายเยี่ยมสว่างนึกประธานคณะกรรมการ สถานศึกษา ขออนุญาตกล่าวรายงานการจัดกิจกรรม เลี้ยงอาหารกลางวัน นักเรียนในวันนี้ โครงการอาหารกลางวันเป็นโครงการที่สำคัญ และมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนทุกคนเนื่องจากเป็นการส่งเสริมให้นักเรียน ได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและส่งผลต่อพัฒนาการทางด้านต่างๆของนักเรียนของ อ้ายแมน ภิสิทธิ์พงษ์นวลบุญมางานเพลงปลายฟ้า ในการนี้กับผมขอกราบขอบคุณ นายทรงรักแก้วดวงตานายกเทศมนตรีตำบลโนนค้อง
เรียนนายเยี่ยมสว่างนึกสถานศึกษา คณะกรรมการและที่ปรึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหินตั้งหนองอีเลิง ดร.วัฒน์คำปง และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงเรียน ขอขอบคุณความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และน้ำใจอันดีงามของท่านที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านหินตั้งหนองอีเลิง หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่ากิจกรรมนี้จะสร้างความสุขและความประทับใจ ให้กับนักเรียนทุกคนขอเปิดกิจกรรมจัดเลี้ยงอาหารกลางวันโรงเรียนบ้านหินตั้งหนองอีเลิงณบัดนี้ครับ
นะคะในวันนี้ นะคะขอเรียนเชิญท่านกำนันวิษณุคำภูกำนันตำบลโนนค้องนะคะเป็นตัวแทนท่านผอ.วนิดาเขจรรัก เป็นการแสดงความยินดีกับน้องนะคะในฐานะน้องเป็นศิษย์เก่าดีเด่นควรแก่การยกย่องเป็นอย่างยิ่งนะคะ ค่ะขอเสียงให้อ้ายแมนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะท่านยังอยู่
เรียนท่านนายกเทศมนตรีตำบลเทศบาลตำบลโนนค้องนะคะและคณะท่านผู้บริหารนะคะท่านกำนันวิษณุคำภูกำนันตำบลโนนค้องนะคะท่านผู้นำชุมชนทั้ง10หมู่บ้านนะคะตลอดจนคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ที่สำคัญก็คือคณะของทีมงานของอ้ายแมนนะคะวันนี้นะคะในนามของโรงเรียนบ้านหนองใต้หนองอีเลิงรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจ
ค่ะกดไลค์หน่อยค่ะเยี่ยมเยี่ยมให้อ้ายแมนหน่อยค่ะ นี่ค่ะกันในลำดับต่อไปนะคะดิฉันก็จะขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูราชศรีเศรษฐการ